สวัสดีครับ ผม Professional Gamer และในวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Online นะฮะ และในวันนี้เราก็มาในหัวข้อเรื่องการเริ่มต้นเล่นหรือการทำ quest ใน Academy จนไปถึงการเป็นอาชีพคลาสแรกกันเลยนะฮะ ว่ามันมีวิธีการทำยังไง 10 นาทีก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะ หลายคนอาจจะแบบงงๆเฮ้ยตอนแรกเดินมามันงงเฮ้ยตัวนี้ NPC มันต้องคุยกับตัวไหนบ้างว่ามันถึงจะได้ job 10 แบบเร็วๆ แบบขี้เกียจไปคุยกับตัวอื่นมากมายนะ และวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคนั้นกับคุณผู้ชมให้ดูกันนะฮะ อันนี้ผมก็จะมาเริ่มตั้งแต่ตอนสร้างตัวเลยให้มันเห็นแบบเห็นภาพไปเลยตั้งแต่แรกจนถึง ตอนที่เราเปลี่ยนอาชีพนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะสร้างตัวสักครู่เดียว อันนี้ผมก็เลือกทรงผมก่อนนะ Profes CBT ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในช่วงของ Code Beta CBT นะ CBT by Professional Gamer สร้างตัวละคร โอเค นี่ฮะ พอเราสร้างตัวละครก็จะได้หน้าต่างมาเป็นแบบนี้นะ ก็เดินไปตามลูกศรที่เขาบอกไว้เลยนะครับผม พอเจอด่านแรกเนี่ย เราก็จะเจอคนที่นอนตายอยู่เนี่ย มันคือ Knight Swordman เราคุยกับมันนะครับหนึ่งจึ๊ก คุยเลยเนี่ย มันก็จะฟื้นขึ้นมา โอเค ถามว่าเป็นไงบ้าง สบายดีไหมประมาณนี้ แล้วก็เดินออกนอก warp ไป พอเดินออกนอก warp มาเนี่ยคุยกับกัปตันเรือก่อนหนึ่งที คุยไปคุยไป คุยกด enter รัวๆนะไม่ต้องพูดอะไรเยอะฮะ ต้องอ่านนะ ไม่มีอะไรหรอกฮะ แล้วก็คุยกับตัวผู้หญิงผมยาวหนึ่งที คุยคุยคุย ไอ้ตรงนี้มันก็จะให้เราไปตีโพลิ่งนะ มันก็จะมีโพลิ่งเกิดอยู่แถวๆเนี้ยตีไปเลย ปั๊บ ตีสักตัวสองตัวก็พอละ พอตีเสร็จเราก็จะได้ item quest มาแล้วก็ส่ง quest ไปฮะ จากไอตัวนี้ผมทอง โอเคอันนี้ฮะ เสร็จครับ quest นี้เราต้องทำนะ ถ้าเราข้ามไปเนี่ย เราอาจจะไม่ job 10แบบเร็วๆเร็วๆนะ เราต้องทำ quest นี้ด้วยฮะ ย้ำว่าต้องทำนะผม แล้วก็เข้า warp ไป ถ้าคนลืมขั้นตอนหนึ่งที่ผมทำคลิปไปเนี่ย มันอาจจะต้องไปทำ quest อื่นเพิ่มนะ อันนี้ผมก็จะอธิบายรวดเดียวแบบไวที่สุดนะ ถ้าคุณแบบดูเนี่ยก็ทำแบบเร็วๆ ก็ไม่น่าจะถึง 10 นาทีนะ โอเค พอเราออกจากเรือมาเนี่ย เราก็คุยกับตัวกัปตันเรือหนึ่งที โอเค คุยไปคุยไป กด enter ย้ำๆครับ เร็วๆครับ เพราะว่าเราเป็นสายรีบนะ ครับ พอไม่มีอะไรละ ไม่มีอะไรละ คุยให้แน่ใจว่ามันไม่มีอะไรละ ไปต่อ คุยกับตัว Knight อ่ะ เมื่อกี้มันนอนตาย ตอนนี้มัน ฟื้นขึ้นมาคุยกับเราแล้วคุยกับมันไป คุยไป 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 คุย enter ย้ำๆมาพอมันบอกไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปเลยฮะเดี๋ยวเราก็จะกลับมาส่ง quest ไอตัวนี้ตัวสุดท้ายเราก็จะได้ job 10 พอดีเลยนะโอเคต่อไปก็คือ เดินมาเดินมาฮะเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆคุยกับคนแก่หนึ่งทีคุยกับคนแก่ enter รัวๆฮะ มันสอนอะไรไม่ต้องไปอ่านมันนะเสียเวลาอ่านนะเรากดกินยาเลยแล้วกัน <laughs> แล้วก็คุยกับมันอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ตอนนี้เราก็ level up แล้วกด enter รัวๆพอเราเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็คุยกับยามอะยามข้างๆมันเลยฮะคุยไปคุยไปคุยไป ซึ่งตรงนี้มันก็จะให้เราเดินไปยังจุดหมาย 3 ที่นะเนี่ยเราก็เดินมันนะเห็น minimap นะมันก็ตรงรูปบวกนะเราเดินไปที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงท่าเรือตรงนี้ก่อน จุดที่ 1 โอเคครับ เรามาจุดที่ 1 กันนี่ฮะก็เป็นป้ายคุยกับป้ายครับ จุดที่ 1 ผ่านไปโอเค ต่อไปก็จุดที่2เห็นมันก็จะมีเป็นรูปบวกกระพริบกระพริบอยู่ใน map นะ โอเคนี่ฮะจุดที่ 2 ต่อไปก็เป็นจุดสุดท้ายจุดที่ 3 นะฮะ นี่ครับจุดที่ 3 โอเค Enter อย่างเดียวฮะไม่ต้องไปสนใจมันนะโอเค ต่อไปก็ไปส่ง quest ที่เดิมนะ ก็คือตรงตัวยามที่อยู่ข้างๆคนแก่ เราไปส่ง quest ตัวเขานะ โอเคกำลังเดินไปอยู่นะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดที่เราจะส่ง quest แล้วนะฮะ ก็คุยกับคนยามเหมือนเดิมนะ <coughs> Enter Enter อย่างเดียวฮะ Enter Enter อย่างเดียวไม่ต้องสนใจมันจนเลเวลขึ้นนะ พอเลเวลขึ้นลงมาข้างล่างนิดหน่อยฮะ แล้วก็คุยกับ คาฟ้านะ ตรงนี้ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ก็เราต้องเลือกเป็นข้อที่ 2 ในขอข้าฟังที่เจ้าบอกมาหน่อยสิ โอเค บอกว่าไง แล้วก็ไปที่บททดสอบเลยนะ บททดสอบ แล้วก็ข้าจะไปซื้อให้เอง คือตรงเนี้ยมันให้เราไปซื้อยามาขวดหนึ่ง Red Potion นี่ฮะ โอเค Red Potion buy 1ขวด ตอนนี้เราเงินไม่พอใช่ไหม แล้วก็หาของในตัวเนี่ยขายแม่งเลยเนี่ย ขายดาบทิ้งไปฮะ1อัน 25เซนนีแล้วก็ กดขายไปแล้วนี่หว่า <laughs> กดคลิกมาอีกได้ไหมซื้อ buy ซื้อ Red Potion มา1ขวด โอเค กด buy ไปฮะ แล้วก็ออกไปส่ง quest กับตัวคาฟ้าเมื่อกี้นี้นะตัวผมทองนี่ฮะ พอเสร็จแล้วคุยกันมาอีกหนึ่งทีฮะ รอบนี้เราจากเป็นฝ่ายซื้อ รอบนี้เราเป็นฝ่ายขาย โอเค ข้าจะรีบไปรีบมา เนี่ย มันก็จะให้ item มา1ชิ้นเพื่อเอาไปขาย โอเคฮะ แล้วก็ไปขายที่ NPC ตัวเดิมฮะ ขายอันนี้นะฮะ ถูกต้องไป แล้วก็ออกไปส่ง quest มัน โอเค นี่ฮะ เสร็จแล้วฮะ แล้วก็เดินต่อมุ่งหน้าไปสู่ข้างบนฮะ มุ่งหน้าไปข้างบนเลย มานี่ฮะ มา quest แกล้งตายก่อนหนึ่งที คุยกับมัน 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 ปกติมันต้องเรียนก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมี EXP ให้นะตัวเนี้ย ใครอยากเรียนก็แล้วแต่เรานะข้าอยากเรียนแล้วกัน สมมุติอยากเรียน กดต่อไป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 กดย้ำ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 รัวๆรัวๆโอเค ลองกั้นหายใจ20วิดิ ตอนนี้มันแบบมันไม่มี skill อะอ่ะ ผ่านไปก่อนผ่านไปก่อนแล้วกันอ่ะโอเคเราก็เข้าไปข้างในนี้เลยแล้วกัน คุยกับอัลฟาที่อยู่ข้างหน้านะ ลงทะเบียนลงทะเบียน โอเค เรามาด้านขวาก่อน ขวาหนึ่งที คุยกับตัวผู้ชายฮะกดอันนี้กด enter รัวๆเลยแล้วกัน เพราะว่ามันมีเยอะมาก นี่เดี๋ยวเลือกข้อ 2 นะ ลืมไปว่าถ้ามันมีให้เลือก เลือกข้อ 2 นะ แปลกแต่รับไว้ดีกว่า นอกนั้นก็กด enter รัวๆขี้เกียจฟังนะก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องพวกสถานะต่างๆ เช่นพิษ stun โดนอะไรมั่งเนี่ยเยอะแยะมากมายฮะเราก็คุยไปอย่างเดียวฮะคุยรัวๆฮะเราสายรีบนะ นี่ฮะคุยรัวๆจนคุยจนกว่าเลเวลเราจะขึ้นนะ คุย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 ยับเลยฮะ ตอนนี้ผมคุยยับเลย นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็จะ8พอเราเลเวลขึ้นแล้วเราก็กลับไปที่เดิมก่อนนะพอผ่านหน้าคาฟ้าเนี่ยก็ตรงไปทางซ้ายเลย ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไปคุยกับไอ้นี่ก่อน เลือกทุกข้อฮะ เลือกทุกหัวข้อเลย ตั้งแต่ข้อแรกจนข้อ 2 จนข้อ 3 เลือกทุกหัวข้อเลยแล้วกัน มันก็สอนเราฮะไม่ต้องไปฟังมันนะ เสียเวลาฮะโอเค เลือกข้อสมุนไพรอันนี้คือข้อสุดท้าย จากนั้นมันก็จะมี GPS นำทางให้เรา แล้วก็เดินตาม GPS ไปเนี่ยจุดเหลืองๆเนี่ย เดินไป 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 ออก warp มาฮะ ออก warp มา แล้วก็ คุย ไอ้คุยเนี่ย เก็บหญ้าเนี่ย เก็บหญ้าก่อนแดงๆนะ พอมีคนเก็บหญ้าแล้วก็คุยกับผู้หญิงเนี่ย บางทีมันก็ไม่เจอนะก็กดอยู่แถวๆเนี่ย ก็คลิกคลิกคลิกไปให้มันจนกว่าที่มันจะขึ้น ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือ โอเค ข้ามีเรื่องจะส่ง quest ให้กับเจ้า กดไปกดไปฮะ จนกว่าเลเวลเราจะขึ้น พอถึงตรงนี้เราก็จะได้เลเวล6 job 9กันแล้วใช่ไหม พอทีเนี้ยเราไปทำให้มัน job 10 ก็คือไปคุยกับไอตัว swordman ที่อยู่ตรงข้างเรือที่เราผ่านมาตั้งแต่ตอนแรกกัน คุยกับมัน ปั๊บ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 ครับ enter อย่างเดียวไม่ต้องไปฟังมันนะ มันชอบแพมนะ ตอนนี้เราก็เลเวล7 job 10 แล้วนะฮะ คนอาจจะไปการเสียเวลาการจับสัตว์นี่ก็เสียเวลาไปฮะ ตอนนี้เราก็มาทำทางลัดเนี่ยเป็นเลเวล7 job 10 กันแล้วนะฮะ โอเค นี่มันให้อะไรของมันเนี่ยยังมี quest อยู่นะ แต่ตอนนี้เรา job 10 แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ เนี่ย คุย แกล้งตายก่อนแล้วกัน เพราะว่าเราไปคุยกับ swordman มาแล้วเราก็ได้ skill แกล้งตายแล้วนอนตายไปปั๊บแหม ส่ง quest มันจบ แต่ quest มันไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเค ต่อไป ผมจะไปขั้นตอนการ เปลี่ยนอาชีพเลยกันอย่าผมขอแถมแค่ quest เดียวถ้าใครอยาก ผ่านไปเลยก็ผ่านไปได้นะอย่าผมขอ แถม quest เดียวสมมติแบบคนยังไม่ job 10ไง ผมก็จะมาห้องนี้นะนี่ห้องที่มันมีนักเวทอยู่เราคุยกับมันฮะคุยกับมันว่าระบบธาตุเลือกเป็นธาตุไฟโอเคตรงจากนั้นแล้วก็ทดลองระบบธาตุแล้วก็คุยกับมันอีกทีนึงทดลองระบบธาตุนะฮะแล้วเขาจะถามว่าไปยิงมันหรือยังตอนนี้เรายังไม่ได้ไปยิงนะแต่เราหลอก NPC ไงว่าเราไปยิงมาแล้วไปยิงมาแล้วเขาจะถามว่าโหโหนายสร้างความเสียหายได้เท่าไหร่กันล่ะเราก็บอกไปครับโอ้โหเป็นโนวิดขั้นเทพนะบอกไป99โอ้โหเป็นไปไม่ได้โอ้โหตอนนี้ NPC แม่งตกใจไงทำไมเราทำ damage ได้เยอะจังนะ <laughs> แต่เปล่ายังไม่ได้ทำเลยนะโอเคนี่ฮะตอนนี้เราก็เสร็จ quest แล้วปกติมันก็จะได้ job มานิดหน่อยตอนนี้เราก็ job เต็มแล้ว หลายคนอาจจะข้ามขั้นตอนไปจับสัตว์เลี้ยงเลยก็ได้นะก็คือ NPC ตัวนี้แหละแต่เราไม่ไปนะเราขี้เกียจละเราก็จะไปเปลี่ยนอาชีพเลยแล้วก็ U-turn กลับมาที่เดิมนะกลับมายังจุดที่คาฟ้ามันอยู่แล้วก็จะขึ้นไปชั้นยังชั้นที่2ฮะนี่ฮะ ไปฮะชั้น2ซ้ายขวาเลือกได้หมดนะถ้าเราไม่อยากไปซ้ายเราไปขวาก็ได้นะสมมติคนที่ถือเรื่องของ ดวงอะไรเนี่ยแล้วแต่นะ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็แล้วแต่เราว่าเราจะเปลี่ยนอาชีพอะไร swordsman อาชีพมงอาชีพใหม่นะมีหมดนะนี่มีป้ายบอกอยู่นะ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยน archer สมมุติเราไป archer เราคุยกับตัว archer น้อยเนี่ยนึกว่าตุ๊ดเถอะดู ยืนซะเรียบร้อยเลยโอเคแล้วก็บอกค่าทุกอย่างเกี่ยวกับ archer เดี๋ยวนี้นะ โอเคจริงๆเลยมีเด็กน้อยอีกคนที่มาเรียนกับข้าแล้วก็เรื่องของนายนะโอเคเรากด enter มาเปลี่ยนอาชีพนะ โอเค เจ้ายังไม่เปลี่ยนใช่ไหมงั้นแล้วก็ส่งค่าไปทีส่งค่าไปเนี่ยทีนี้มันก็จะส่งให้เราไปยังพายอนนะ โอเคแล้วก็ไปพายอน ขึ้นข้างบน โอเคนี้มันก็เป็นแมปนี้หน่อยแล้วก็กด B wing ไปเอย wing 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 อันนี้เราก็ไม่ต้องไปหามุงหาไม้อะไรให้มันเสียเวลานะเราไปคุยกับมันได้เลยนะ มีคนแจกของด้วยตรงนี้เราเก็บสักหน่อยเว้ยโดเว้ยมีพูดมีปอเป้เว้ย <laughs> โอ้ใครมาแจกของนี่ใจดีจังเลยนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มายังที่เปลี่ยนอาชีพของ Archer แล้วนะฮะ แล้วก็ไปคุยกับเจ้าหน้าที่สมาคม Archer เราไปคุยฮะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรมาทั้งสิ้นนะ แล้วก็บอกเขาไปว่าข้าอยากเป็น Archer โอเค ข้าจะให้เจ้าเดี๋ยวนี้ แต่เจ้าต้องไป up job ก่อนนะ <laughs> แล้วก็ up job ก่อนนะฮะ up job ให้มัน สุดเลยละกัน โอเค ข้า up job มาแล้ว เจ้าจะให้ข้าเป็น Archer ได้หรือยัง ข้าอยากเป็น Archer จริงๆนะ โอเค โอเค ยินดีด้วย เจ้าได้เป็น Archer สมใจอยากแล้ว โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้เป็น Archer แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเวล7แล้วก็ job 1 หลายคนอาจสงสัยว่า เฮ้ย ถึงตอนนี้แล้วเราจะไปเวลที่ไหนดี สำหรับคนที่เล่น Archer หรืออาชีพอื่นๆ ก็สามารถที่จะไปได้ บางคนก็จะมีตัวเลือกไปท่อดันออกอะไรมากมายนะแต่ผมก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกที่อยากจะแนะนำทุกคนนั้นให้ไปให้ได้และกันว่ามันเป็นแบบสายชิลนะ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมในคลิปหน้านะ สมมุติว่าผมลงแล้วกัน ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe สัก 2 ที แล้วก็กดไลค์สัก 2 ที เฮ้ย ถ้ากด 2 ทีมันก็แปลว่าเราไม่ได้กดน่ะสิ กด 3 ทีแล้วกันนะโอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม